ระบบหลักประกันสุขภาพ 30 บาทยุคใหม่ เน้นพัฒนาต่อยอดบริการแพทย์แผนไทยให้ครอบคลุมยิ่งขึ้น อย่างโรงพยาบาลห้วยยอดจังหวัดตรัง แม้จะให้บริการแพทย์แผนไทยควบคู่แผนปัจจุบันมากว่า 16 ปี เน้นนวดรักษา ฟื้นฟูสมรรถภาพ ด้วยสมุนไพรไทย ยังขยายบริการแพทย์ทางเลือกใหม่ๆ เพื่อลดการใช้ยา
การบูรณาการรักษาผู้ป่วยโรคเรื้อรังของศูนย์ส่งเสริมสุขภาพแผนไทยโรงพยาบาลห้วยยอดนั้น นอกจากเรื่องของการฝังเข็มซึ่งเป็นแพทย์ทางเลือกแล้วนะคะ ด้านหลังของดิฉันนี้ก็คือเรื่องของโยคะบำบัดค่ะ ที่ช่วยให้ผู้ป่วยนั้นได้ยืดเหยียดผ่อนคลายกล้ามเนื้อ รักษาอาการนอนไม่หลับ และก็อาการปวดหลังได้เป็นอย่างดีค่ะ
ผู้ป่วยจะได้รับการดูแลด้วยทีมสหวิชาชีพ เพื่อจัดบริการให้เหมาะสมหลากหลาย พบว่ามีผลดีต่อสุขภาพ โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคเรื้อรังอัมพฤกษ์อัมพาต
บางวันบริการเป็นแพทย์แผนปัจจุบันโดยการกายภาพบำบัด บางวันก็เป็นแพทย์แผนไทยโดยการนวด หรือบางวันก็เป็นแพทย์แผนจีนทางเลือกคือฝังเข็ม ก็จะสลับวนกันไป อาจจะมีบางวันเขาอาจจะทำได้สองอย่าง
จากที่เราเดินแล้ว นะจะมีอาการเนี่ยเราก็จะเดินคล่องค่ะรู้สึกเบาคลายไปเยอะนะดีมาก
เฉพาะโรงพยาบาลห้วยยอดพบผู้ใช้บริการแพทย์แผนไทยเพิ่มขึ้นกว่า 30% บ่งบอกว่านี่คือศาสตร์การแพทย์ทางเลือกซึ่งเป็นที่ยอมรับค่ะ สอบถามข้อมูลหลักประกันสุขภาพโทร 1330